อืม วันนี้มาอัปเดต บัญชียกระดับ fbs อืม แบบเอาเรื่องอยู่นะ คือผมแบบ ผมเป็นมือใหม่แบบมือใหม่เลยอะ แล้วผมมี ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้ไหม แต่คิดว่าคงรู้แหละ บางคนคงอ่านไม่หมดอะ คือ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาเทรดอะ ต้องให้ได้หนึ่งร้อยจุด ไม่ว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรอะ มันถึงจะขึ้นไอ้นี่ให้อะ ขึ้นหลอตหนึ่งให้อะ คือผมแบบ ไม่อ่านไม่หมดไง แต่ก่อนอะ ตอนสมัครมาแรกๆอะ ผมอ่านไม่หมดเว้ย แล้วแบบ <coughs> คือได้กำไรนิดเดียวแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อะไรเงี้ยผมก็ปิดแล้วแบบ ก็งง เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้น หลอดไม่ขึ้นวะ ทำนานมากเลยอะ กว่าจนเหลือ ยี่สิบ วันอะ แต่เมื่อวานผม แต่มันได้แค่ สองจุดเท่าไหร่เองอะ สองจุดหนึ่งอะ สองจุดหนึ่งเจ็ด อะไรประมาณเนี้ย เมื่อวานนะผมก็เร่งขึ้นมาได้ประมาณ มาถึง สามจุด นี่แหละ สามจุดสามเจ็ด อะ เป็นกำลังใจให้ด้วย <laughs> ผมเป็นมือใหม่จริงๆนะ มือใหม่แบบมือใหม่เลย เลยอะ ไม่รู้จะทำให้มัน ได้กำไร ทันหรือเปล่า